เสริมความแข็งแรงให้การนอนของคุณนะครับ เตียง 2 ชั้นโครงเหล็กครับ รับน้ำหนักสูงสุด 600 กิโลกรัมครับ มั่นคงปลอดภัย หลับสนิททุกคืนครับ สั่งเลยนะครับ นี่คือเตียง 2 ชั้นครับ แข็งแรงทนทาน รองรับน้ำหนักสูงสุดถึง 600 กิโลกรัมครับ หากคุณกำลังมองหาเตียง 2 ชั้นที่ทั้งแข็งแรงและก็ทนทานนะครับ ปลอดภัยแล้วก็ใช้งานได้นานนะครับ ต้องไม่พลาดรุ่นนี้แน่นอนนะครับ โครงเหล็กหนานะครับ อัปเกรดพิเศษ รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 600 กิโลกรัมนะครับ ดีไซน์ประกอบล็อกกันแบบสอดรับนะครับ ไม่ต้องใช้น็อตสกรู ช่วยให้มั่นคงไม่โยกเยกนะครับ ไร้เสียงรบกวนครับท่านครับ พลิกไปพลิกมาได้สบาย หลับสนิทตลอดคืนนะครับ แผ่นเตียงเสริมพิเศษรองรับน้ำหนักได้ดี ไม่แอ่นแล้วก็ไม่ยุบตัวนะครับ มีบันไดกันลื่นนะครับ ปลอดภัยทุกการขึ้นลงครับท่านครับ แผ่นซิลิโคนรองขาเตียง ลดการเสียดสี ปกป้องพื้นห้องนะครับ ก็มีให้เลือกอยู่หลายขนาดนะครับ ถ้าเป็นแบบธรรมดา 90 120 คูณด้วย 180 คูณ 200 เซนติเมตรนะครับ รับน้ำหนักได้ 300 กิโลกรัม ถ้าเป็นอัปเกรดพิเศษก็ 90 100 120 คูณด้วย 180 คูณด้วย 200 เซนติเมตรครับ แล้วน้ำหนักได้ถึง 600 กิโลกรัม แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นเตียงเด็กนะครับ สีขาวดำขนาด 90 คูณ 120 เซนติเมตรครับ รับน้ำหนัก 600 กิโลกรัมนะครับ พร้อมแถมแผ่นรองเตียงฟรีนะครับ เตียงแข็งแรงใช้งานได้นานทนต่อปลวกและสนิมนะครับ เคลือบกันไฟฟ้าสถิตป้องกันปลวกและสีลอกนะครับ ผ่านมาตรฐานยุโรปครับ ปลอดภัยต่อสุขภาพและก็สิ่งแวดล้อม จัดส่งรวดเร็วนะครับ จากกรุงเทพของแท้ 100% นะครับ เตียงที่เคียงคู่ทุกช่วงวัย มั่นคงปลอดภัยใช้งานได้ยาวนานครับ สั่งซื้อเลยนะครับ พร้อมให้บริการทุกคำแนะนำเกี่ยวกับการติดตั้งครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว